ความสุขและความทุกข์ของคนเราไม่เท่ากัน ซึ่งมันก็อยู่ที่คุณจะตีค่าสิ่งเหล่านั้น ให้มันมีค่ามากหรือน้อยเพียงใด เรื่องราวของหญิงสาวจมทุกข์ที่ผัวของเธอเพิ่งจะตายหาไปได้ไม่นาน แต่จู่ๆผัวของเธอก็โผล่มา แบบที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ผัวที่เธอเคยใช้ชีวิตด้วย แต่ก็เหมือนจะทดแทนกันได้แม้จะไม่ใช่ก็ตาม ยังดีกว่าไม่มีผัว แล้วเรื่องราวของผัวที่ผุดขึ้นมาแบบโคตรงงจะเป็นเช่นไร เรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ มนุษย์ดวงดาว ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาสำหรับคนที่ชอบเคี้ยวกรุบกรับเคี้ยวหนุบเคี้ยวหนับงับทั้งวันฟันแทบแตก เราขอเสนอขนมกรุบกรอบที่มีตั้งแต่เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบเกลือสูตรโบราณ แต่เพิ่งคิดสูตรมาเมื่อวาน บอกหลอกๆว่าโบราณเผื่อขายดี และก็ยังมีผักผลไม้อบกรอบ ทั้งขนุนอบกรอบอัลมอนด์อบกรอบกรอบและธัญพืชอบโคตรจะกรอบ มีให้เลือกแบบมากมายกันเลยทีเดียวเชียว เพราะเราคืออันดาแหล่งรวมธัญพืชอบแห้งเอาไหนบอกว่าอบกรอบ สนใจสั่งซื้อมีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป
คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนัง ไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่มนุษย์ขี้เหม็นที่ได้ทำการปล่อยยานขึ้นไปบนท้องฟ้า ซึ่งในยานก็ประกอบไปด้วยข้อมูลต่างๆของดาวโลก พร้อมกับข้อความเชื้อเชิญ เพื่อให้สิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลกเข้ามาเยี่ยมชมดาวโลกได้แบบอิสระเสรีเขาเรียกว่าเปิดโลกของจริง หลายปีผ่านไปก็ได้มียานรูปทรงแปลกประหลาดพุ่งตรงมาที่ดาวโลก นั่นก็เพราะได้รับสารเชิญ ที่มนุษย์ก็ลืมไปแล้วว่าเคยส่งมันขึ้นไปบนอวกาศ แต่มันก็ต้องซวยสิ่งมีชีวิตนอกโลกตัวนี้ เพราะทันทีที่กองทัพอากาศตรวจพบกับสิ่งแปลกปลอมที่กำลังลอยเข้ามา ก็คิดว่าน่าจะเป็นเครื่องบินของข้าศึกพวกเขาก็เลยทำการโจมตียานดวงซวยทันที ซึ่งมันก็ทำให้แขกที่ได้รับเชิญ ต้องโดนเจ้าบ้านโจมตีแบบไม่ทันได้คาดคิด ยานลำนี้ก็เลยเสียหาย และพุ่งดิ่งลงมาแบบระเบิดระเบ้อแต่ดูเหมือนว่าเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้จะยังไม่ตาย และล่องลอยออกมาจากซากยาน แบบเป็นแสงแวบๆเหมือนกับแสงกระสือแม่งกลายเป็นแสงกระสือไปซะแล้วในขณะเดียวกันที่บ้านสาวม่ายหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดตกยาน และนี่ก็คือเจ้าของบ้านหลังนี้ เธอมีชื่อว่าเจนนี่ เธอเป็นสาวม่ายเพราะผัวเพิ่งตายได้ไม่นาน ซึ่งในตอนนี้เธอก็กำลังจมปลักอยู่กับความเศร้า เพราะยังไม่สามารถทำใจที่ผัวเธอต้องมาตายทิ้งเธอไป มันจึงทำให้เธอใช้ชีวิตแบบคนหมดอาลัยตายอยาก จนเธอหมดเรี่ยวหมดแรงและนอนพับสลบไป แต่ในขณะที่เจนนี่กำลังเข้าเฝ้าพระอินทร์เจ้าแสงกระสือก็ได้แวบเข้ามาในบ้านของเธอ ซึ่งมันก็มาเจอกับสมุดรูปถ่ายที่เจนนี่ได้ถ่ายรูปคู่กับผัวที่มีชื่อว่าสกอต เจ้าแสงกระสือมันก็เลยสแกนหน้าของสกอตและเปิดไปเจอเส้นผมของสกอตที่เจนนี่เก็บเอาไว้เป็นที่ระทึก แสงกระสือเมื่อเห็นแบบนั้นก็ใช้พลังจิตขั้นสูงพุ่งดิ่งเข้าไปใน DNA ของเส้นผม แล้วมันก็ทำให้เจ้าแสงกระสือกลายร่างเป็นเด็กทารกน่าเกลียดน่ากลัวแบบนี้ หน้าตาแม่งโคตรเอาเรื่อง เจนนี่ที่สะดุ้งตื่นขึ้น ก็มาเห็นว่ามีเด็กแปลกประหลาดมานอนร้องอูแวะอูแวะอยู่ในบ้าน เธอก็ตกใจปนความมึนงงเป็นอย่างมาก แต่ก็ได้แค่ยืนมอง เราไม่รู้ว่าไอเด็กเปรตตัวนี้มันมาจากไหน และก็เพียงเวลาไม่นานเจ้าเด็กเปรตตัวนี้ก็เติบโตอย่างรวดเร็วจนมันมีหน้าตาและรูปร่างเหมือนกับสกอตเปเดเจนนี่ที่ตอนนี้ยังตกใจไม่หาย ก็เอาปืนมาจ่อรอไว้เผื่อว่ามันจะเข้ามาแดกเธอ แต่เธอก็ได้เห็นว่าไอเด็กเปรตตัวเมื่อกี้มันกลายร่างเป็นผัวที่ตายไปแล้ว มันก็ทำให้เธอใจอ่อน และไม่ยิงผัวก๊อปปี้ทิ้งสกอตก๊อปปี้เมื่อเห็นแบบนั้นก็พูดพล่ามภาษาที่เรียนด้วยตัวเอง จากสิ่งที่มนุษย์ส่งออกไปเมื่อหลายปีก่อน เจนนี่ที่ตอนนี้กำลังงงก็ยิ่งไม่เข้าใจเข้าไปอีกว่าสกอตก๊อปปี้มันพูดอะไรของมันเธอมันก็ทำให้เจนนี่หวาดกลัว จนเธอเป็นลมสลบไป สกอตก๊อปปี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อก็เลยเปิดวิดีโอที่เจนนี่ดูค้างไว้แต่ก็ดูได้แค่แป๊บเดียวเขาก็งัดลูกแก้วที่ติดตัวมาและใช้พลังของมันหนึ่งลูกติดต่อไปยังเผ่าพันธุ์นั่นก็เพื่อให้มาช่วยเหลือเขาพลังแม่งโคตรเท่ซึ่งมันก็ทำให้เขารู้ว่าอีก3วันพรรคพวกของเขาจะลงมารับณหลุมอุกกาบาตที่อยู่ห่างไกลจากที่นี่เป็นอย่างมากและถ้าสกอตก๊อปปี้ไม่รีบกลับไปขึ้นยานเขาจะต้องตายเนื่องจากสภาพอากาศของโลกไม่เป็นมิตรกับเผ่าพันธุ์ของเขาสกอตก๊อปปี้ก็เลยใช้ให้เจนนี่ขับรถพาเขาไปจากที่นี่โดยที่เจนนี่ก็ไม่อยากจะไปเลยสักนิดนั่นก็เพราะเธอไม่รู้เลยว่าไอ้สกอตก๊อปปี้จะให้เธอพาไปที่ไหนสกอตก๊อปปี้ก็เลยกางแผนที่และบอกให้เจนนี่พาไปที่อาริโซนาเพราะที่นั่นมีหลุมอุกกาบาตอมควายซึ่งเป็นที่นัดหมายของเหล่าแสงกระสือในขณะเดียวกันที่ทางการก็ได้มอบหมายหน้าที่ให้ชายที่ชื่อมาร์คซึ่งมาจากหน่วยงานค้นหามนุษย์ต่างดาวและพวกเขาก็รู้แล้วว่าสิ่งที่กองทัพยิงสอยเมื่อคืนมันไม่ใช่เครื่องบินของข้าศึกแต่มันคือสิ่งที่มาจากนอกโลกที่ดันดวงซวยโดนสอยร่วงแบบไม่รู้อีโนอีเน่ตามมาที่เจนนี่กับผัวก๊อปปี้ที่ตอนนี้เจนนี่ก็ขับรถไปด้วยความมึนงงซึ่งสกอตก๊อปปี้ก็พยายามพูดคุยแล้วเรียนรู้การสื่อสารที่เจนนี่พูดคุยกับเขาแต่เจนนี่ก็ไม่โอเคเพราะเธอคิดว่าตอนนี้เธอกำลังโดนลักพาตัวจากผัวก๊อปปี้ที่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้เธอก็เลยขับรถพุ่งตรงไปหารถตู้คันนี้เพื่อให้คนขับรถตู้คันนี้มาช่วยเธอแต่สกอตก๊อปปี้แสงกระสือก็ไม่ได้โง่เขาก็ใช้พลังจากลูกแก้วเสกชะแลงของไอ้นี่ร้อนจนลุกเป็นไฟแถมยังระเบิดต้นไม้ต้นนี้ทำให้ไอ้นี่วิ่งหนีไปขึ้นรถและขับรถหนีออกไปทันทีแม้ใครอยู่ต่อก็บ้าและตามมาที่มาร์คที่ตอนนี้ก็ได้เข้ามาสำรวจยานของเอเลี่ยนมันทำให้เขาไปเจอกับแผ่นซีดีอันบักควายที่ส่งขึ้นไปบนอวกาศเพื่อเชื้อเชิญสิ่งมีชีวิตนอกโลกมาเที่ยวทัวร์มันจึงทำให้เขารู้ทันทีว่าเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้ที่โดนสอยน่าจะเป็นเอเลี่ยนนักท่องเที่ยวที่ซวยโดนเจ้าบ้ารุมสกรรมแบบไม่ได้ตั้งใจชวนเขามาเที่ยวไปยิงเขาเฉยเลยแถมตอนนี้ก็มีสายมารายงานว่ามีคนขับรถตู้คนหนึ่งมันไปเจอต้นไม้ระเบิดกับแฉลงไฟลุกมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้แปลกๆในขณะเดียวกันที่ผัวเมียประหลาดที่ตอนนี้เจนนี่ก็ได้บอกกับสกอตก๊อปปี้ว่าเธอจะต้องเอารถไปเติมน้ำมันเนื่องจากตอนนี้น้ำมันจะหมดแล้วซึ่งเธอก็ต้องอธิบายให้ผัวเก่าในร่างใหม่ที่เหมือนจะเป็นผัวใหม่ของเธอตอนนี้ฟังว่าถ้าไม่เติมน้ำมันจะไม่สามารถไปต่อได้แล้วพอมาเติมน้ำมันเจนนี่ก็เดินไปเข้าห้องน้ำสกอตก๊อปปี้มาเห็นแบบนั้นก็เลยเดินตามเจนนี่เข้าห้องน้ำหญิงไปด้วยซึ่งมันก็ทำให้เขามาเห็นกระดาษข้อความที่เจนนี่เขียนไปเอาไว้ที่หน้ากระจกว่าตอนนี้เธอโดนลักพาตัวใครก็ได้มาช่วยกูหน่อยสกอตก๊อปปี้ก็สามารถอ่านได้แต่ก็ยังไม่เข้าใจความหมายเขาก็เลยดึงมันออกมาและเอามาถามเจนนี่ว่าข้อความในกระดาษใบนี้มันมีความหมายว่าอะไรอ้าวแล้วมึงดึงออกมาทำไมเจนนี่ก็เลยบอกว่าสิ่งที่สกอตก๊อปปี้ทำอยู่ตอนนี้มันคือการลักพาตัวเธอมาสกอตก๊อปปี้ก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้คิดจะทำร้ายเธอเลยสักนิดกูแค่อยากจะกลับบ้านซึ่งหลังจากนั้นสกอตก็เปลี่ยนมาเป็นคนขับเพราะเจนนี่ขับมาทั้งวันแล้วเวลาต่อมาทั้งคู่ก็มาแวะพักในปั๊มน้ำมันซึ่งมันทำให้สกอตก๊อปปี้บังเอิญมาเจอกับน้องกวางที่นอนตายอยู่หน้ากระโปรงรถของใครก็ไม่รู้มันทำให้สกอตประหลาดใจไปอย่างมากเขาก็เลยถามกับเจนนี่ว่าทำไมน้องกวางตัวนี้ต้องตกอยู่ในสภาพนี้เจนนี่ก็เลยอธิบายว่ามนุษย์ล่ากวางตัวนี้มาเป็นอาหารสกอตที่รู้แบบนั้นก็ไม่อยากจะเชื่อเพราะว่าโลกของเขาไม่มีการฆ่ากันเพื่อกินเขาก็เลยมองว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ล้าหลังและป่าเถื่อนโดยที่มนุษย์ส่วนใหญ่จะชอบคิดว่าตัวเองล้ำอยู่เสมอพวกกูกำลังพัฒนาจากนั้นทั้งคู่ก็พากันมาหาข้าวกินซึ่งมันก็ทำให้สกอตก๊อปปี้ได้ลิ้มรสอาหารเป็นครั้งแรกที่ดูท่าทางแล้วเขาจะชอบการกินเป็นอย่างมากเพราะมันฟินสุ สดแม่งที่ดาวกูไม่มีอะไรแบบนี้ จากนั้นสกอตก๊อปปี้ก็ถามเกี่ยวกับสกอตตัวจริงที่ตายหาไปแล้ว เจนนี่ก็เลยอธิบายคำว่ารักว่ามันไม่ใช่แค่การสแวกแก๊กอย่างเดียว แต่มันต้องสแวกแก๊กแบบไม่หยุดไม่ยั้งอย่างต่อเนื่องกูอยากจะลองบ้าง แล้วพอเล่าเรื่องความรักที่ต้องสแวกแก๊กแบบตายอดตายอยากให้ฟังเสร็จเจนนี่ก็ทำท่าจะหนีออกไปทางหลังร้านเพราะเธอไม่อยากจะงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับผัวก๊อปปี้อีกต่อไปแล้ว แต่เธอก็สังเกตเห็นว่าตอนนี้สกอตก๊อปปี้กำลังทำอะไรบางอย่างกับศพน้องกวาง ซึ่งเขาก็ได้ใช้ลูกแก้วชุบชีวิตน้องกวางตัวนี้ขึ้นมา น้องกวางที่ฟื้นขึ้นมาก็ไม่รอช้า พอรู้สึกตัวก็วิ่งหนีหายไปทันที ไอคนที่ยิงน้องกวางเห็นน้องกวางหายไปก็หงุดหงิด มันก็เลยเข้ามาซัดหน้าสกอตไปหนึ่งที ซึ่งสกอตก๊อปปี้ที่เดินทางมาไกลหลายล้านปีแสง ก็ทำการซัดมันคืนและถุยน้ำลายเหมือนกับที่มันทำกับเขาเมื่อกี้นี้ แม่งโคตรเอาเรื่อง และมันก็ทำให้มะนาวต่างดุดต้องซวย เนื่องจากโดนฝูงตีนของมนุษย์รุมกระทืบเจนนี่ที่เห็นแบบนั้นก็เลยเอาปืนมายิงขึ้นฟ้า และพาสกอตก๊อปปี้ขับรถหนีฝูงตีนเพราะกลัวว่าเอเลี่ยนจะโดนกระทืบตายห่าไปซะก่อน และอีกสักพักทั้งคู่ก็พากันมาพักที่โรงแรมเพราะเหนื่อยจากการเดินทางมาทั้งวัน แต่สกอตก๊อปปี้ก็ไม่ยอมนอน และมานั่งดูละคร ที่ตอนนี้มีฉากเลิฟซีนพอดิบพอดี เจ้าเอเลี่ยนซอรูปมาเห็นแบบนั้น มันก็คิดว่าฉากเลิฟซีนที่มันเห็นเป็นเรื่องธรรมดาที่มนุษย์ทำกันทั่วไป มันก็เลยจะมาลักหลับเจนนี่ที่ตอนนี้กำลังหลับลึกแบบไม่ได้สนใจมนุษย์ต่างดาวสุดหื่นตัวนี้ แม่งดูไปดูมาเริ่มบ้ากามแล้วแต่มันก็ยังไม่ทันได้เริ่มลงมือเพราะจู่ๆก็มีคนมาเคาะประตูห้อง แล้วบอกว่าตอนนี้มีตำรวจกำลังแงะรถของเขาทั้งคู่ เนื่องจากเป็นรถของผู้ต้องสงสัย ทั้งคู่ก็เลยต้องอาศัยจังหวะหลอกตำรวจและขับรถหนีออกมา แต่ตำรวจสองคนนี้ก็ไม่ยอมลดละขับรถตามจี้ทั้งคู่มาแบบติดๆแล้วมันก็เห็นว่าผู้ต้องสงสัยมีปืน มันก็เลยยิงใส่รถประชาชนทำให้เจนนี่โดนลูกกระสุนเข้าเต็มๆและตายห่าไปในทันทีอ้าวอะไรวะตายห่าเฉยสกอตเมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยขับรถพุ่งตรงไปหารถน้ำมันที่มานอนแอ้งแม้งอยู่กลางถนน เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุพอดิบพอดีซึ่งมันก็ทำให้เกิดการระเบิดระเบ้อแต่สกอตก๊อปปี้ก็ไม่เป็นอะไรเพราะมีลูกแก้ววิเศษอยู่ในมือทำให้สกอตยืนอุ้มศพเจนนี่แบบนี้แม่งโคตรเท่จากนั้นสกอตก๊อปปี้ก็พาเจนนี่มาแอบในรถบรรทุกขนบ้านน็อกดาวน์ซึ่งเขาก็เห็นว่าตอนนี้เจนนี่ได้ตายห่าไปแล้ว เขาก็เลยใช้ลูกแก้วอีกลูกที่ตอนนี้เหลืออยู่แค่2ลูก มันทำให้วิญญาณของเจนนี่ที่กำลังล่องลอยเข้าไปในอเวจีกลับมาเข้าร่างของเธออีกครั้งแม่งฉุดขึ้นมาจากนรกแต่พอเจนนี่ฟื้นขึ้นเธอก็หาสกอตก๊อปปี้ไม่พบเพราะตอนนี้เขาได้ติดรถของพนักงานร้านขายอาหาร เพื่อจะไปให้ถึงอาริโซนาก่อนที่เพื่อนจะมารับ ซึ่งเจ๊คนนี้ก็บอกกับเจนนี่จนทำให้เธอรู้ว่าสกอตไปที่ไหนกับใคร เธอก็เลยต้องติดรถของคนใจดีตามสกอตไปแบบนี้ รถแม่งโคตรแรง และอีกสักพักคนใจดีก็แว้นรถมาจนเจอกับด่าน ที่ตอนนี้มีรถมากมายจอดอยู่กันเต็มไปหมดนั่นก็เพราะไอ้มาร์คมันสั่งปิดถนนเพื่อตรวจค้นหาเจนนี่และมะนาวต่างโดดตามที่ได้รับแจ้งเบาะแสมามากมาย ซึ่งตอนนี้เจนนี่ก็เหมือนจะเห็นสกอตก๊อปปี้ที่กำลังยืนต่อคิวตรวจค้นแบบที่ไม่รู้ว่าด่านนี้มีไว้เพื่อจับเขานั่นแหละเจนนี่ก็เลยขอให้พ่อหนุ่มใจดีช่วยทำตัวเรียกร้องความสนใจให้หน่อยพ่อหนุ่มใจดีมันก็ดีจริงๆเพราะมันก็จุดระเบิดถังน้ำมันและเบิ้ลรถกวนตีนลากตำรวจทหารทั้งหมดออกไปจากตรงนี้ได้อย่างง่ายดายใช้อะไรก็ทำซึ่งมันก็ทำให้เจนนี่ได้โอกาสพาสกอตก๊อปปี้ออกมาจากการตรวจแล้วมาโบกรถกระบะมือ10คันนี้นางแอบเนียนและออกไปจากที่นี่ได้อย่างง่ายดายเวลาต่อมาเจนนี่กับสกอตเอเลี่ยนก็เหมือนจะสนิทกันมากขึ้นซึ่งสกอตก็เหลือบไปเห็นเด็กทารกที่เป็นลูกของคนที่นั่งอยู่หลังกระบะเขาก็เลยถามกับเจนนี่ว่าเธอมีแบบนี้บ้างไหมเจนนี่ก็เลยบอกว่าเธอไม่สามารถมีลูกได้เนื่องจากเธอมีความผิดปกติภายในซึ่งสกอตที่เหมือนจะเข้าใจ ก็ไม่ค่อยจะเข้าใจสักเท่าไหร่ และอีกสักพักทั้งคู่ก็ลงมาจากรถกระบะเพราะฝนตกหนัก และก็มาแอบเนียนขึ้นรถไฟขนสินค้า แบบที่ไม่รู้เหมือนกันว่ารถไฟคันนี้มันจะไปที่ไหน แม่งขึ้นแบบมั่วๆ จากนั้นเจนนี่ก็ถอดเสื้อให้กับสกอตเอเลียนเพราะกลัวว่าเขาจะเป็นปอดบวมตายไปซะก่อน แต่มันก็ทำให้เขาทั้งคู่ต้อง spark เนื่องจากบรรยากาศมันได้ นั่นแหละครับ เจนนี่ก็ทำการเปิดซิงต้อนรับสกอตเอเลียนที่เดินทางมาไกลหลายล้านปีแสงทำให้เจ้าเอเลี่ยนตนนี้ต้องประสบพบเจอกับความเสียวซ่าน แบบที่เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนดาวกูไม่มีการสแวกแก๊กแล้วพอเสร็จจากการสแวกแก๊กเจ้าเอเลี่ยนต่างดาวก็ต้องมานั่งยิ้มอยู่คนเดียวแบบนี้กูเริ่มอยากอยู่ที่นี่แล้ว แล้วพอเจนนี่ตื่นขึ้นจากการสลบเพราะสแวกแก๊กต่อเนื่องหลายยกสกอตตี้ก็บอกกับเธอว่าตอนนี้เจนนี่ตั้งท้องแล้ว ซึ่งเด็กในท้องก็เป็นเด็กผู้ชาย และเมื่อเขาโตขึ้นจะมีอาชีพเป็นครู แม่งเห็นอนาคตของลูกล่วงหน้าได้ด้วยซึ่งมันก็ทำให้เจนนี่ต้องดีใจเป็นอย่างมากเพราะเธอไม่คิดว่าเธอจะมีลูกได้เชื้อกูมันแรง เวลาต่อมารถไฟก็มาจอดที่ลาสเวกัสซึ่งอยู่ห่างไกลจากอาริโซนาหลายร้อยไมล์เจนนี่ก็เลยรีบพาสกอตเข้ามาในเมืองเพื่อหาเช่ารถสักคันขับไปให้ถึงอาริโซนาแต่เจนนี่ก็หากระเป๋าตังค์ของเธอไม่เจอเพราะมันระเบิดไปกับรถน้ำมันในวันก่อนซึ่งเจนนี่ก็ยังพอมีเศษตังค์ในกระเป๋าสกอตตี้ก็เลยเอาเศษตังค์ตรงไปหยอดที่ตู้สล็อตและใช้พลังจิตทำให้เงินไหลออกมามากมายแต่ก็ไม่หยุดแค่นั้นเพราะสกอตตี้ก็เอาเงินรางวัลตู้นี้ไปหยอดที่ตู้ใหญ่กว่าเดิมทำให้เขาได้รางวัลแจ็คพอตเป็นเงินถึง 500,000 ดอลลาร์แม่งรวยทางลัดนั่นแหละครับซื้อรถเบนซ์แม่งเลยไม่ต้องชงต้องเช่ามาแล้วรวยซะขนาดนี้ในขณะเดียวกันที่มาร์คที่ตอนนี้โดนกดดันโดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่ชื่อจอร์จเนื่องจากมาร์คมันจับตัวเอเลี่ยนไม่ได้สักทีแต่มาร์คก็ไม่ค่อยจะสนใจเพราะเขาแค่อยากจะเห็นและศึกษาสิ่งมีชีวิตนอกโลกเฉยๆไม่ได้ต้องการจะจับเพื่อเอาหน้าเหมือนกับที่ไอ้จอร์จกำลังทำอยากจับได้มึงก็ไปจับเองเด็กตามมาที่คู่รักพิลึกกึกกือที่ตอนนี้ก็ได้มาแวะพักกินข้าวในร้านอาหารข้างทางและก็เหมือนเดิมสกอตก็รู้สึกอร่อยสดๆนั่นก็เพราะเผ่าพันธุ์ของเขาไม่ได้อยู่ด้วยการกินแบบนี้สงสัยเผ่ามึงจะอิ่มทิพย์ซึ่งสกอตก็บอกว่าพวกเขาอยู่อาศัยกันด้วยกฎเดียวไม่มีชนชั้นไม่มีการเบียดเบียนไร้ซึ่งปัญหาและไร้ซึ่งความรักแม่งอยู่เหมือนอากาศและในขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกันแบบกระหนุ่งกระหนิงจู่ๆฝูงตำรวจก็แห่กันมามากมายจากนั้นมาร์กก็เดินเข้ามาคุยกับสกอตเอเลียนเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะทำมากที่สุดซึ่งเขาก็ได้ถามคำถามกับสกอตมากมายแต่เจนนี่ก็ตัดบทแล้วบอกว่าตอนนี้สกอตเหลือเวลาอีกไม่นานเนื่องจากชาวแก๊งของเขากำลังจะมาถึงแล้วมาร์คที่ไม่ได้สนใจตำแหน่งหน้าที่การงานเขาก็ยอมปล่อยสกอตไปนั่นก็เพราะว่าเขาได้ทำตามความฝันของเขาแล้วกูได้คุยกับเอเลี่ยนกูพอใจแล้วเจนนี่ที่รู้ว่ามาร์คยอมปล่อยเขาทั้งคู่ไปเธอก็เดินเข้ามาจุ๊บมาร์คหนึ่งทีนั่นก็เพื่อเป็นการขอบคุณซึ่งสกอตก็ไม่รอช้าเดินเข้ามาจุ๊บปากมาร์คด้วยเช่นกันแม่งกูโดนเอเลี่ยนจุ๊บปากเวลาต่อมาคู่รักพิลึกกึกกือก็ขับรถมาถึงจุดนัดพบของชาวแก๊งแต่ถึงไอ้มาร์คจะปล่อยทั้งคู่ไปไอ้จอร์จสายเลียแข้งเลียขามันก็ไม่ยอมเพราะมันก็พาฝูงโคตรพ่อโคตรแม่หอขับพุ่งตรงมาหาเขาทั้งคู่นั่นก็เพื่อจะจับเอเลี่ยนตัวเป็นๆกลับไปโชว์จะได้เลื่อนตำแหน่งสักทีแต่ก็ไม่มีประโยชน์เพราะจู่ๆยานรูปทรงแปลกประหลาดค่อยๆหย่อนตัวลงมาอย่างกับว่าแม่งเอาดาวย่อส่วนลงมาทั้งดาวแม่งถึงขนาดต้องย่อส่วนดาวมารับแล้วมันก็ทำให้ทุกคนต้องหยุดดูเนื่องจากเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ยังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้สกอตก็ปี้เมื่อรู้ว่าตัวเองจะต้องไปแล้วเขาก็บอกลาเจนนี่เมียของเขาแต่เจนนี่ก็ยังทำใจไม่ได้ที่ผัวของเธอจะต้องจากเธอไปอีกแล้วเธอก็เลยขอไปอยู่กับสกอตด้วยแต่สกอตก็บอกว่าเจนนี่ไม่สามารถไปอยู่ได้เนื่องจากมันจะทำให้เธอตายและก่อนที่เขาจะไป สกอตก็ได้มอบลูกแก้ววิเศษที่ตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งลูกให้กับเจนนี่และบอกให้เธอมอบมันให้กับลูกจะใช้แบบไหนกันแล้วแต่นั้นเหลืออยู่ลูกเดียวจากนั้นดาวย่อส่วนก็ทำการดูดสกอตเอเลี่ยนขึ้นไปต่อหน้าต่อตาเจนนี่ที่ต้องมาเป็น single mom แบบมีผัวอยู่นอกโลกซึ่งมันก็เป็นที่มาของเอเลี่ยนสแวกแก๊กแล้วทิ้งแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ